อาทิตย์
มาเด้อมาเด้อพี่น้องปองปายมากินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อค่ะหน่อไม้ที่คุณยายประหยัดไปสับมาหมู่บ้านนี่แกงใส่เห็ดเห็ดก็เก็บมาใหม่ๆ
ใส่เอาช้อนมา
ที่คุณยายประหยัดเก็บนั่นล่ะเห็ดเก็บมาแกงใส่กันแซ่บแซ่บ
ช้อนกลาง
เอาไหมบ่เป็นหยัง
แซ่บแซ่บพี่น้องจ้านี่ อันนี้คือหน่อไม้ที่คุณยายประหยัดไป
หน่อไม้เยอรมัน
สับมาหมู่บ้านนี่หน่อไม้เยอรมัน แล้วก็ แกงใส่น้ำอ้อเจาะค่ะเห็ดก็เห็ดตุมๆ แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อมื้อนี้มีอาหารหยังแหน่ มื้อนี้มีป่นนี่คุณยายชดาเพิ่นป่นมาให้นี่ป่นปลาอย่างแซ่บ
อันนี้แจ่วอันนี้แจ่ว
ป่นมี อันนั้นนั่นป่นมีทั้งอันนั้นป่นแห้งแล้วก็ป่นน้ำนี่
คนน้ำ
บ่ต้องใส่จานนี่ใส่กระปุกมาก็เลยบ่เอาออกจากกระปุกขี้คร้านล้างจานพี่น้องเอ้ยขี้คร้านล้างจานใส่กระปุก
กินกับใบนางเลิศ
กินกับใบนางเลิศนี่ใบนางเลิศยกให้หมู่เบิ่งแหน่นี่ใบนางเลิศค่ะพี่น้องคะใบนางเลิศนี่ก็คุณยายอันนกเป็นผู้เอามาให้เอามาให้เด้อพี่น้องจ๋าเพิ่นเอามาจากร้านแม่โขงค่ะ
ปูนเอา ได้ปูนกินข้าวอย่าเอาข่อยเขา ข่อยบ่งาม
บ่ข้อยก็บ่เข้าข้อยบ่ผู้ให้
เมื่อวานนี่กินข้าวกินข้าวกับลาบกับก้อยมื้อนี้กินข้าวกับอัน
ปน
แกงหน่อไม้แกงกับป่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดกับ
แซ่บ
มันแต่อี
ป่นค่ะ
บ่มา
เลิศเข้ากันเลยเนาะ
พี่น้องค่ะ
หึ แซ่บ
อยากให้พี่น้องเฮารู้ว่าคุณยายประหยัดกับหมู่เฮ็ดอีหยังแหน่อยู่เมืองเยอรมันนี่ล่ะกินข้าวก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า
สไตล์เล่าๆบ่
กินแบบลาวๆแซ่บๆ แซ่บหลายแซ่บหลายเนาะ มาเด้อพี่น้องปองปายชาวไทยชาวลาวทั่วโลก มากินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวแซ่บๆนำกันแกง
อืม
หน่อไม้ก็หามาเองเห็ดก็หามาเองผักอีเลิศนี่ส่งตรงมาจากเมืองไทยค่ะผักอีเลิศ ผักอีเลิศส่งมาจากเมืองไทยโดยตรงมาขายอยู่ร้านแม่โขงร้านแม่โขงนี่เจ้าของร้านเพิ่นเป็นคนเวียดนามเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นเอาอันชื่อแม่โขงมามาใส่ชื่อร้านเพิ่นค่ะ เป็นร้าน
เวียดนามเขาก็มีส่วนอยู่แนวโขงนั่นน่ะ
เออ เออเวียดมันมาจากเวียดนามเนาะแม่น้ำโขงเนาะ
มาจากจีน
มาจากจีนผ่านเวียดนามผ่าน
ให้โขง
เมืองไทย
สายน้ำเอเชียหาประเทศ
ผ่าน โอ้แม่น้ำโขงมีห้าประเทศติที่
สี่ประเทศที่ได้ใส่น้ำมัน
โอ้สี่ประเทศที่ได้
กัมพูชา
กัมพูชาก็แม่นบ่เฮ้ย
ลาวไทย
กัมพูชาก็ผ่านติ
จีน
อืม
สุดสุดสาย
สุดสาย
สุดสายแม่น้ำโขง
สุดสายแม่น้ำโขง
คอนพะเพ็งนั่นเด้
แล้วแล้วมันมันสิ้นสุด
มันตกไปใส่อันทะเลอันน้ำกัมพูชา
สิ้นสุด สิ้นสุดทะเลกัมพูชาพี่น้องคะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคุณยาย
มีแต่พม่าน่ะบ่ได้ใส่น้ำแม่โขงบ่ได้ผ่าน
ประหยัดกับเพื่อนๆที่อยู่เยอรมันกินข้าวก็กินแบบลาวๆเฮาเนี่ยคันอาหาร เยอรมันอาหารอันไทยก็กินก็บ่อุ่นท้องพี่น้องจ๋ากินเข้าไปก็ได้อยู่แต่ว่ากินแล้วมันบ่มีแฮง
แล้วมาหาผัวกันเนาะ
มันบ่มีแฮงนวด
ตัวจิไล่ได้จะไปจะคนยังอันถือตัวในใครเนาะ
คันกินนะ คันกิน คันกินอาหารลาวๆอัน
มาตัวตาดึกให้
อาหารลาวๆเผ็ดๆนี่ก็
ถ้ามิดบอกมิดบอกอาทิตย์นี้เนาะมันแบบมา
มา
สงสัยเฮ็ดงานแต่ขี้คร้านมา
กิน แล้วมันก็มีแฮงมื้อนี้อากาศ มื้อนี้อากาศก็ดีอยู่เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งหน้าร้านนำโชคเด้อพี่น้องจ๊ะเบิ่งหน้าร้านเป็นจั่งใดหน้าร้านนำโชค เดี๋ยวสิออก ไปถ่ายข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่อยๆมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มานำกันมาเบิ่ง มาเบิ่งร้านนำโชคข้างนอกค่ะนี่ นี่ข้างนอก ตรงข้ามนี่ก็เป็นอันหม่องเขาเรียนพยาบาลค่ะเป็นมหาวิทยาลัย พยาบาล แผนกเรียนพยาบาลค่ะอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยพยาบาลค่ะอันนี้หันมาทางนี้ก็สิเป็นร้านนำโชคของคุณยายประหยัดค่ะนี่หน้าร้านค่ะ หน้าร้านของคุณยายประหยัดค่ะนี่ เดี๋ยวแล้วแล้วก็สิจังสิไปกินข้าวพี่น้องจ๋า ให้พี่น้องเบิ่งหน้าร้านของคุณยายประหยัดว่ามันอยู่หม่องใดอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนานาชาติมันมีหลายสาขาค่ะพี่น้องสาขาเรียนตำรวจสาขาเรียนทนายสาขาเรียน นักธุรกิจนักบริหารแล้วก็สาขานางพยาบาลสาขา มีหลายสาขาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าสิบรรยายให้ฟังว่า สาขาหยังแน่ที่อยู่ตรงข้ามกับ ร้านคุณยายนำโชค Channel คัน ลูกหลานเมืองไทยเฮามาเรียนอยู่อั่นเมืองเยอรมันคันเรียนอยู่ฮันโนฟาก็ อันก็สิมาเรียนอยู่แถวนี้ล่ะค่ะแวะมาหาคุณยายประหยัดนำโชคได้เด้อมาคุยกันลูกหลานเฮามาเรียน อยู่เมืองอันเยอรมันคันอยู่ฮันโนฟามาเรียนอยู่แถวนี้ก็แวะเข้ามาร้านนำโชคนี่ มา ปวดเหี่ยวกับเขามาเหี่ยวได้ <laughs> มาถามไทย มาถามสารทุกข์สุขดิบกันว่าอยู่เมืองนอกเป็นจังไดให้เข้ามาหาคุณยายประหยัดเด้ออยู่ร้านนำโชคชนายนแบกนมเบิร์ดรายค่ะพี่น้องค่ะ ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดนำโชคแน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ